โอ้โห
แฟนคลับครับแฟนคลับแฟนคลับ ทำไมแฟนคลับอยู่ห้องน้องครับ ออกไปครับ
เออเออแฟนคลับใส่แว่นชื่อลาตินปะคะ
สวัสดีครับแม่แฟนคลับพิมพ์ครับ
Hi <laughs> อ้วกแตก
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน เย้
ทำไมเป็นอะไรต้องเสียงสองอ่ะ
เย้ ก็ทำไมอ่ะฉันว่าฉันก็เสียงสองกับทุกคนยกเว้นแกนั่นลาติน
ไอ้ตัวมึง
โดยเฉพาะฟ้าใสอะฟ้าใสอย่างนี้เลย
แล้วแชมพูอะ
แชมพูไม่ปกติไม่เรียกแชมพูเรียกแชมแชม
แซมซูอะแซมซู
แซมซู <laughs> อายุค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไม่ใช่อะ เป็นไงบ้างทุกคน
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรนะคะเมื่อวานเราไปอยู่จังหวัดอะไรนะ
เมื่อวานอยู่ขอนแก่นเราไปกินข้าวที่หัวหินวันนี้อยู่จังหวัด
อ๋อใช่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ แล้ววันนี้เรามีอยู่กับปริมะด้วย แล้วก็ลาตินด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันที่หัวหินนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปนอนที่เชียงใหม่ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยบินมา ถ่ายทูช็อตที่กรุงเทพอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วค่ะ อยากกินซาลาเปา เกี่ยว <laughs> หิวเลย ทุกคนหนูไม่ได้กินข้าว
อย่าพูดถึงอาหาร
ใช่อย่าเพิ่งพูดถึงอาหารนะหนูหิวมาก วันนี้เป็นคุณแซนตี้ เฮ้ย ขออีกรอบ วันนี้เป็นคุณแซนตี้ไปหาพิมพ์ โอ้ I see I see Hello อยากไปเมืองไทย Come on come on
ผมรักเมืองไทยเลยอยู่เมืองไทยมาหลายปีหลายปีแล้วอะ
<laughs> Come on ค่ะ จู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  ตอนนี้อยู่ไหนนะลืม ใช่ตอนนี้อยู่ขอนแก่นค่ะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวกันที่หัวหิน เลนไหนครับ เลนที่23ค่ะ
23เหมือนกันค่ะ
ใช่หนูกับลาตินแล้วก็
ฝาก 26ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะฝาก26ด้วยนะคะ23มีหนูลาตินแชมพูใช้ด้วยกัน แล้วก็มี26คือปาริมะนะคะ สามารถไปหากันได้นะ เย้ วันนี้หนูมาแป๊บเดียวนะ ประมาณ20นาทีแล้วเดี๋ยวก็ไป แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาใหม่ถ้าเกิดไหวนะคะ มาสองจุกวันนี้พิมพ์หาพี่ไม่เจอหรอกแม่เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อไหร่จะเข้ามาอยู่ในใจพี่อะ บ้าบอเฮ้ยตุ๊บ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  งวดนี้แน่นอน23 26จริงทุกคนลองไปตี
เมน
กันดูนะคะ
เจนนี่
ฉันชอบพี่ซู ฉันชอบพี่จีซูนะ
นี่ตอนแรกเป็นพี่ซูนะ
จริงเหรอ
แต่โดนใครตกล่าสุด
เจนนี่
เฮ้ยแต่แกเหมือนเจนนี่จริง
ว่า วันนี้ก็มีแฟนคลับบอกค่ะพี่สตาฟในเลนยังบอกเลย
<laughs> เมลอนจูด
เจนนี่เมืองไทยค่ะ
ใช่เจนนี่เมืองไทยต้องเป็นปริมา คราวหน้าจะไปโอกาสหานะได้เลยคราวหน้าอย่าลืมมาหากันนะคะ มาไปตอนนี้ไม่เห็นมีใคร <laughs> คิดถึงจังเลยไม่ได้ไปหาเลยไม่เป็นไรนะไว้โอกาสหน้ามาหากัน ขอกำลังใจเรียนหน่อยค่ะวันจันทร์อาทิตย์ในการ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทำได้แน่นอน fighting วันนี้หนูน่ารักมากเลยน้องพิมพ์ใจพี่ละลาย
แหม
ขอบคุณค่ะ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ฉันจำฉันรู้จักเธอฉันจำเธอได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
แหมไม่โผล่ในไลฟ์พิมพ์นี่เอง
เฮ้ย
แหม
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ เรื่องนี้หนูไม่เกี่ยวนะ
แล้วตีลงรูปนะคะไปกดไลค์ได้
ทุกคนคือฝากในไลฟ์
ใช่
พิมพ์บอกนี่ไลฟ์ฉัน
ไลฟ์นี้คือไลฟ์ฝากนะคะฝากผลงานฝากทุกอย่างมีอะไรจะพูดก็พูด เป็นไลฟ์ชิลๆนะคะ
ตอนนี้แบบมั่นกับพันแล้วนะคะ
อ๋อใช่ค่ะทุกคนแบบพันกับลาตินเป็นสามีภรรยากันเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่ถูกกฎหมาย
เป็นแบบผิดกฎหมายนะคะ
ใช่เป็นสามีภรรยากันแบบ
เป็นสามีภรรยาเถื่อน
ใช่เถื่อนแบบผิดกฎหมาย คิดถึงปีโป้เหมือนกันค่ะ <laughs>
แต่ยังติดต่อกันอยู่นะทุกคนชีวิตมันดีมากตอนเนี้ย
ใช่ทุกคนไม่ต้องห่วงปีโป้นะ
สบายแบบชีวิตดีชีวิตดี
จริง ชีวิตดีกว่าพวกหนูอีก
จริง
ทุกคนไม่ต้องห่วงเลย
ชีวิตดูดีเรียบหรูตอนนี้ถ้าใครอยากตามกันไปได้นะคะ
<laughs> แต่หาไม่น่าเจอ
อยู่ฮอกวอตส์อยู่ฮอกวอตส์
จริงไปหลายที่วาร์ปได้และปีโป้วาร์ปได้
จริง ผ่านไหมผ่านไหมอิจฉาไหม
เอาจริงคือแบบอยากไปมากเลย
อยากไปด้วย
จริงอยากไปด้วยขอติดกระเป๋าไปด้วยได้เปล่า
ทำไมเขาบอก
ฝากเข้าไป อยู่ในใจพิมพ์ได้เปล่าได้เลยขมอนเอาไม่ได้ก็ได้
ไม่ได้ ใจพิมพ์ดำ
ทำไมฉันว่ามันขาวกว่าใจแกนะ
แกมองด้วยอะไร
<laughs> ด้วยตาเนี่ยแหละ ถอดแว่นยังรู้เลยว่าแกดำกว่าฉันอะ
หมายถึงอะไร
<laughs> ใจ จิตใจแกนั่นแหละ ทุกคนลาตินมันเป็นคนอย่างเงี้ยฝากบอกปริมาหน่อยครับวันนี้เลิศมากเลย
เออ
เขาง้อแกอะ
อ๋อโอเค
แต่ต้องขอบคุณที่เขามาด้วยนะจะได้มีคนมา two shot ไม่งั้นเหงาเลยอะ <laughs> ถือว่าแบ่งให้หน่อยละกัน <laughs> โปมีความสุขพวกเราก็มีความสุขใช่
แต่ two shot อะไม่ค่อยเหนื่อยนะถ้านับอะ
จริง หนูรู้สึกว่า two shot แบบ
ชิลกว่า
ไม่ใช้ energy เท่ากับ งานจับมือ
จับมือไฮทัชถ้าให้เรียงอะไฮทัชเราว่าไฮทัชแบบ
อุ้ย high touch มาต่อเนื่องอะแต่จับมือแบบยังมีช่วงเวลาที่แบบคน
ยืน
คนยังไม่มาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ไฮทัชนี่คือที่สุดละ
ไฮทัช the best
แล้วแบบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอะไรเงี้ย
เหนื่อยมาก
คือตอนนั้นน่ะไม่เหนื่อยนะแต่กลับหอมาแบบเหมือนร่างพังได้เลยอะ
จริงทุกคน
บึ้
ฉัน
ม
วันนั้นหนูแบบเลยอะ
เหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงฉัน
หัวใจของพี่ฟอร์จูนพี่ขอได้ไหมไม่ได้ ไม่ให้
Window Ball
พิมพ์จะตามไป spoil พี่ฮะหมายถึงอะไรคะ <laughs> รักจ้า ไฮทัช ไม่ทันพูด จริงทุกคนแบบ high touch มันไวมันไวมากเลยนะแต่แบบรู้สึกเหมือนแบบเป็นชั่วโมงเลยอะแบบ energy มันใช้เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน แล้วแบบ high touch แล้วขายของแล้ว high touch ต่ออะคือ อะไรที่แบบ ตึงมาก
นี่ต้องเป็นอันนี้เว้ยขึ้นมินิคอนเสิร์ตปุ๊บลง high touch แล้วขายของแล้ว high touch อะ
โอ
The best
้ โอ้ อูอู ปวดขาเปล่าปวดช่วงที่ใส่ชุดเจ้าสาวอะทุกคนหนูแบบส้นสูงมันสูงมากมันน่าจะสูงกว่าชุด EN Pressure อะ
พวกแกสองคนนี้มีจังหวะได้กลับมานั่งพักไหม
มี
หมายถึงอะไรอะ
แบบว่าระหว่างถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มีปกติ
มี
อ่า
แต่แบบแฟนแฟนคลับวันนี้ใช่ไหมแบบว่าขอเผานิดนึงก็คือมาแบบเหมือนพอฉันกำลังจะไปนั่งปุ๊บเขาก็เข้ามาฉันก็ต้องมาทางนี้
เอ้ยแล้วที่ที่แบบปกติที่ที่เมมยืนอ่ะจะมองไม่เห็นว่าใครมาต่อมีใครมาต่อแถวหรือยัง
อ่าใช่
จริงมันมองไม่เห็นเลยแบบ
มันมองไม่เห็นแล้วแบบ
ต้องไปส่องจากเลนข้าง
จริง
กลับมานั่งปุ๊บเออ
แล้วแบบจะแอบไปดูเองก็ไม่ได้เพราะพี่เขาไม่ให้ออกไปแบบไม่ให้ออกไปดูอะไรเงี้ย
จริงจ้า
ชุด two shot วันนี้น่ารักทุกชุดเลยขอบคุณค่ะ ถ้าส้นสูงมันสูงก็ มันตัดไม่ได้ค่ะหนูไปเช่าชุดเขามา
พรุ่งนี้มีชุดอะไรบ้างนะ
<laughs> พรุ่งนี้มีชุด เนซึโกะจังที่เป็นน้อง maid นะคะ
เนซึโกะเมดชุดแรกเลยเหรอ
ใช่ ใช่ชุดแรกเลยแล้วก็ชุดที่สองเป็นชุดนักเรียนเท่ๆนะคะชุดที่สามเป็นน้องบูนะคะจาก Monster Inc สามารถไป search ดูได้น่ารักกุบกิบมุมิบมากทุกคนมีใครฝากชุด two shot พรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ชุดแรกเป็นโลลิต้า
โอ้
ลาติน with โลลิต้า
กรีซ
Yeah
ไม่ต้องมากรีซวันนี้ที่ใส่
เอลซ่า
เอลซ่าก็จะร้องไห้นะ
เฮ้ยแกแต่มันดูดีมากเลยนะชุดเอลซ่าแกอะ
ไม่เห็นน่ะ
ไม่ต้องดู
อยาก
<laughs> แก
จะไปเผา
เห็นนะ
ไม่เป็นไรต้องมีแฟนคลับแท็กมาอยู่แล้วแกเข้าไปส่อง
อีก
เออแล้วเขาไม่สอบแย่
เลย น่ารักจังพี่โฟ สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีชุดเนซึโกะด้วยชุดเดียวกับน้องพิมพ์เลย
ใช
แต่ว่าไม่ใช่แบบคนคือก็มีต่างคนต่างมีชุดนะ
่
ไม่ได้แบ่งกัน
คิดถึงพี่โฟ
ไม่ได้มีปัญหาใดๆ
แล้ ว
แค่มันคือความบังเอิญที่เรา
ดื้อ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 
เปลวไฟแค่ให้เรามาเจอกัน
ดื้อดื้อดื้อ
พูดเลยวะ
ดื้อดื้อดื้อแล้วปริมามีชุดอะไรอีกไหม
พรุ่งนี้มี ชุดแซมบาโรตะค่ะรอบ
อือฮึ
ว้าวว้าว
แรก ว้าวว้าว
รอชุดนี้เลย
รอดู
ว้าว
เนอะ
แล้วก็มีอะไรชุดนักเรียนญี่ปุ่นเท่ๆสีดำค่ะ
อ่า
เออเป็นเด็กเท่พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
สองชุดใช่ไหม
อันแน่ฟอร์จูนมาใช่พี่ฟอร์มา
Yes sir
พี่พิมพ์สูงเท่าไหร่คะคือในบัตรประชาชนหนูสูง165แต่จริงๆหนูไม่รู้ว่าหนูสูงเท่าไหร่
Tell me
ถ้าเที่ยงคืนแล้ว ใครยืมมาครับหนูยืมแต่ยืมอะไรดี นี่ พี่ฟอไปต่อแถวครับไม่ต้องพี่ฟอไม่ต้องต่อแถวพี่ฟอ number one ให้พี่ฟอเป็น number one
ปีโป้อะ
คน อยู่ในใจ <laughs> ขอโทษที่ฉันรักหลายคนนะ
แชมพูอ่ะ
ไม่มันรักไม่เหมือนกัน
แชมพูอ่ะ
มันรักไม่เหมือนกันฟังสิ
แกมันเป็นคนมีข้ออ้าง
<laughs> ไม่ได้มีข้ออ้างมันคือเหตุผล
ฉันสงสารฟ้าใส
ฉัน ก็ ชอบหลายคน
เห็นไหม
มีแฟนพี่นินนี่ มีกิ๊กเป็นพี่สิตา
นี่ ตอนนี้ฉันมี ปีโป้คืออยู่ในหัวใจพี่ฟอคือกำลังคบหาดูกันอยู่ กำลังดูกันอยู่
ใครนะ
พี่ฟอ เย่ส่วนแชมแชมอันนี้กำลังเคอะเขินกันอยู่ ส่วนใครอีกฟ้าใส ฉันแย่งกับแก
แย่มากทำตัวแบบแย่มาก
ลาตินโดนดุใช่ทุกคนหนูดุทุกคนยกเว้นไม่หนูไม่ดุทุกคนสิหมายถึงว่า
ดูทุกคนโอ้โห
ฉันไม่ดุทุกคนฉันดุแค่แกพันฉันดุแค่แกกับพันแค่นี้ก็แกทำตัวให้มันน่าสมควรดุอ่ะ
มันพูด ทำไมจะทำอะไร จะฉี่ใส่กางเกงเลย
<laughs>
อย่างนี้ไง
เออตัวอย่างนี้ไง เมื่อวานฉันรู้ไหมว่าฉันอุตส่าห์ใช้ทิชชู่เช็ดให้น้ำมันไม่กระเด็นเผื่อแกเข้ามาแล้วแกหงุดหงิดแล้วดูสิ่งที่แกทำดูสิ่งที่แกทำน้ำเลอะซิงค์หมด
ฉันไม่รู้ว่าทิชชู่อยู่ตรงไหน
เข้าห้องน้ำไม่เห็นทิชชู่อ่ะ ทุกคนหนูไปตีกับลาตินกันนะคะ ตื้อตื้อดื้อ พิมพ์ลืมเจเจหรือเปล่า
เจอคุณไข่ด้วย คุณไข่น่ารักมาก
ค่ะ จริงค่ะ พี่ไข่ตัวแค่นี้เอง
พี่ไข่ตัวแค่นี้
เจเจทำไมคะอ๋อใช่หนูก็ดุเจเจใช่ใช่ใช่หนูก็ดุเจเจ
หลังๆไม่ดุแล้วค่ะ หลังๆไม่คุยด้วยแล้ว
หลังหลังๆไม่คุยด้วยแล้วกระทืบเลย
กระทืบเลย
เมื่อกี้พี่ พูดได้ป่าวะ
เดลิเวอรี่
พี่เดลิเวอรี่เขาโทรมา แล้วหนูขอไปโอนตังค์แป๊บนึงได้ไหมอะ
เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ต่อ
เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ต่อนะไปโอนตังค์แป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย